พี่เรียกไรเดอร์ป่ะครับ
น้องไรเดอร์ใช่ไหม
ครับผม
เออเอ้ยน้องมึงอ่ะมึงอ่ะ
ครับ ว่าไงครับ
เฮ้ยยกกระถางต้นไม้ให้พี่หน่อยดิเรียงให้สวยๆตรงนี้เลยนะ
แล้ว ทำไมพี่ไม่เรียงเองครับ
เอ้า ขอความช่วยเหลือนิดเดียวเองไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมพี่ ผมมารับพี่ พี่เรียกผมมารับไปไหนอะ
เอ้าแล้วมึงเป็นไรเดอร์มึงได้รับเงินจากกูมึงแค่นี้ไม่ได้เหรอฮะ
มันไม่ได้ไม่ได้พี่แต่ว่าพี่ผมถ้าเกิดว่าผมหน้าที่ผมคือยกผมยกให้แต่นี่ผมมารับพี่พี่จะไปไหน
ไอ้นี่คือมีน้ำใจสักนิดนึงไม่ได้เลยมึงมึงคือจะมาเอาเงินอย่างเดียว
น้ำใจอะไรพี่
เอาเงินอย่างเดียวเหรอ
กระถางกี่กระถางอะไรให้ผมยกคนเดียวอะไรเนี่ยพี่
ทำไมอ่ะข้อมือกูไม่ดี ให้มึงยกแค่นี้เป็นไรอ่ะ
เอ้า พี่ก็ไปพี่ก็ไปจ้างคนอื่นพี่มามาให้ผมช่วยยกอะไรอะ
กูจ่ายเงินให้มึงอะเนี่ย
คือพี่ คือพี่จะไปไหม
ทำไม
ข้างนอกพี่จะไปไหมก็ผมมารับพี่
ถ้ามึงไม่ยกกูก็ไม่ไป
เอ้า
ทำไมวะ
งั้นพี่งั้นพี่กดยกเลิกงานดิ จบ
กูไม่ยกเลิก
เอ้าถ้าพี่ไม่ยกเลิกผมไปทำงานต่อได้ไงอะพี่ทำทำ
กูไม่ยกเลิกถ้ามึงไม่ทำกูก็ไม่ยกเลิก
ผมผมหน้า เอ๊ะหน้าหน้าที่ผมคืออะไรหน้าที่ผมคือมารับพี่ไหม
อืมแล้วทำไมอ่ะ
มารับพี่ไปส่งถึงที่หมายไหม
เออแล้วทำไม
แล้วหน้าที่ผมใช่ใช่หน้าที่ยกของไหม
กูขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอฮะ
พี่มันกระถางแล้วกระถางเลยพี่ให้ผมยกไม่ได้พี่ผมเรียงสวยๆอ่ะพี่ก็กดยกเลิกงาน
งั้นมึงก็ไม่ต้องเอาตังค์ กูไม่ยกเลิก
เอ้า พี่บ้าอะไรเนี่ยแล้วพี่แล้วพี่ไม่ยกเลิกผมทำงานต่อไงอะ
ทำไมวะมึงทำไม มองหน้ากูทำไมมึงนะมองหน้ากูทำไม
อะไรของพี่วะ
มองหน้าอย่างนี้ทำไมมีอยากมีเรื่องเหรอมึงอยากมีเรื่องเหรอ
ผมพี่พี่อ่ะพี่
ฮะมึงไม่อยากมีเรื่องเหรอ กับกูก็ได้นะเว้ย
พี่ก็พูดพี่พูดพี่ใจเย็นพี่พูด
กับกูก็ได้นะ
พี่พูดดีๆดิเออพี่จะไปไหนผมถ้าพี่ให้ผมยกของผมไม่ยก
กูกูแค่รบกวนให้มึงแค่นี้ไม่ได้
แค่นี้อะไรพี่กี่กระถาง
ทำไมกูกูต้องขอร้องเหรอบอกว่าพี่ครับยกกระถางต้นไม้เรียงตรงนี้ให้หน่อยแค่ไม่กี่ถังเอง
ห้ากระถาง ไม่พี่ พี่พี่พี่พอผมเดินเข้ามาพี่บอกอะไรพี่บอกเอ้ยน้องมึงยกกระถางต้นไม้จัดเรียงให้สวยๆดิ
อ่ากูขอความช่วยเหลือแค่นั้นเอง
ผมผมผมคนงานเหรอผมเป็นคนงานพี่เหรอ
มึงไม่ใช่คนงานเว้ยแต่มึงเป็นไรเดอร์ไอ้จ่ายตังค์ให้มึง
แต่พี่แต่พี่จ่ายตังค์ผม
แค่นี้เอง อืม
พี่จ่ายตังค์ผมเพราะว่าผมมารับพี่ไปส่งถึงที่ไปส่งที่หมายพี่จะไปไหนผมเหมือนผมเหมือนแท็กซี่อ่ะเข้าใจป่ะ
อ่ะแล้วไงอ่ะ
เออ
อืม
ผมผมไม่ใช่คนงานของพี่
มึงก็แค่ไรเดอร์เว้ย
พี่ก็ไปจ้าง มาทำดิพี่ ผมจะสวน
วิ่งงานงงงงงงเนี่ย ได้ตังค์เหมือนกันนี่กูกูกูให้ตังค์มึงนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะพี่ให้ผมเพิ่มปะล่ะให้ผมเพิ่มอีกสองร้อยปะล่ะ
กูไม่ให้อ่ะ
อ้าวน่ะ
มึงก็ได้เยอะพอแล้ว
เยอะอะไรพี่พี่ลองดูในแอปเลยพี่ไปทางที่ผมไปถึงนี่หกสิบบาทเองอะไรพี่
โอ้หกสิบบาทยกกระถางต้นไม้แค่ห้าหกอันแค่นั้นเอง
แต่ไหนผมจะไหนไหนผมจะต้องขับมาอีก
ช่วยกูไม่ได้เหรอ
ผมมายืนเถียงกับพี่อย่างเงี้ยผมรับลูกค้าได้อีกหลายคน
ว่ากูว่ามึงมีปัญหามึงติดว่ะ ว่ามึงติดว่ะ
ผมไม่ได้ติดอะไรพี่พี่อะพี่
มึงเอากูวะล่ะมึงติดว่ะ มอง มองฮิ
ให้กูช่วยยกกระถางกระถางไม่จ้างคนงานดิวะ กูมารับมือไรเดอร์ไม่ขี้ข้า บาทใช้ยังทาสอี ฮู้